สวัสดีครับผม อ่าหนุ่มอุดรคิดมีที่พาพี่น้องมาหาเลาะเก็บผักนะครับ ตอนเช้าหลังเลิกงานตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงเช้านะครับ ผมเพิ่งออกกะมา เพิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นโรงงานที่หนุ่มอุดรทำงานนะ ครับ ก็เพิ่งเพิ่งเลิกกะออกมาพอดีเฮ็ดโอสองชั่วโมง จากแปดโมงนะครับ ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ผมออกมาหาเลาะเก็บผัก ว่าสิเอาไปแกงใส่ไอ้หน่อไม้
ทำไม
อ่าแกงหน่อไม้ครับสิตำบักทั่วครับพี่น้องครับมื้อนี้กลับมาครับนี่ละ
มันได้ดีนะ
อันนี้บ้านเฮาแหละครับ ผมอ่าแรงงาน บ้านเฮานะครับ ผม มาปลาเดี๋ยวพาชมสวนสักหน่อยครับ สวนก็เป็นสวนของไอ้นี่แหละครับไอ้ พี่น้องเฮาเพิ่นก็มาปลูกทิ้งไว้ ตรงหัวใจของเบิดแล้วพี่น้อง
ผมมันได้ยืนไหม
<laughs> นี่ เดี๋ยวสิเก็บไอ้อันอันยอดปื้อซอยไอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอถ่ายคลิปจะเข้ากัน นี่ครับบรรยากาศตอนเช้า นะ บ่าว นครพนมของเรา อยู่ข้างในเต้ หลายใบถึงถึง โอ้หลายแห่งเลย
เกินหน่อยพี่
แสดงว่ามื้อนั้นนี่มามาบ่พอแล้ว ไม่ได้ขึ้นเทิงนะเฝ้า พุ่นนะ สุดบรรยากาศป้ามเขือพี่น้องป้าดพุ่นน่ะไอ้ไอ้มะเขือพุ่น
พูดอ่ะ
พุ่นน่ะเก็บบ่รถพุ่นนี่
คือกันกัน
อืม มันลี่ พอได้กินอยู่ ครับนี่เป็นบรรยากาศเขาก็ เหลืองละใกล้จะได้เกี่ยวละเดือนหน้าก็สิได้เกี่ยวละมั้งนี่ อืม นี่ครับ บรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นป้ายนี่นะครับพี่น้องครับบักไอ้หยังก่อน บักเอื้อ สวนบักเอื้อ บักเอื้อไอ้นั่นบ้านเฮา อื้อข้างคกอ่ะพี่น้อง โอ้ยงามหลายพุ่นน่ะยอดมันน่ะ จังน้อยจะพาไปบูเขาไปเบิ่ง นี่พามาเลาะชม มาเก็บผักนะครับพุ่น ยาวๆกันอยู่พุ่นครับ หมอบลงไปไม่เห็นนะมันสูงมันอันต้นสูงหลาย ใช่ไอ้ป๊าดอือใหญ่พุ่นนะพี่น้องไปเบิ่งอือใหญ่ พันข้างคกบ้านเฮาแม่บักอือมันแม่
อยู่บ้านเขาเลย
ใช่ไหม
เนี่ย
ป๊าด ยังไงเลยบัดนี้ บักอือข้างคกเนาะอันที่ว่าไล่ๆคือจังตุ้มมันเนาะแม่นอีหลีล่ะป๊าดโธ่บักยังไงเลยพี่น้องเอ้ย
เออ เออเออนั่นละ
โอ้ เอา ตัวเอาได้บ่ล่ะ <laughs> เอาเมียได้บ่ล่ะ <laughs> เออ อันนี้เป็นต้นงาเนาะต้นงาเกาหลีครับพี่น้องครับ โอ้
นี่ยังเห็นเลยเลย
นี่เขือเขือเขือม่วงนะ เขือม่วงก็มีอันนี้ปลูก พันธุ์นี่เอามาแตะบ้านเฮาเลยครับนี่ก็ได้ มา เดี๋ยวจักหน่อยสิขออนุขออนุญาต เก็บเก็บผักนะครับ นี่ก็กำลังถ่ายทำอยู่ หมากน้อยมันก็หลายอยู่เด้ เทิงๆก็ได้ น่ะ บ่าวเฮาได้หลายไปอ้ายบักเขือ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้นั่นบัดนี้ หาเบิ่งบักพริกครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ยพี่พี่ไอ้เบิ่งพี่น้องครับพุ่น บักเขือพุ่นน่ะ หน่วยใหญ่เลยพุ่นน่ะเห็นบ่ พุ่นน่ะเขือใหญ่ ปี๊ดโธ่ โอ้ยเบิ่งดีๆมันบ่ พุ่นน่ะ หน่วยใหญ่มากเลย ใครอยู่ใส่อั่น ใส่กางเกงขายาวมาอยู่ บ่คันคาย ไป ไปบักเขือพี่ใหญ่ๆ
ต้องไปแยกเอาอยู่พุ่นเอาลงไปกัน
อืม พุ่นน่ะ ป๊าด มาไกลนั่นแหม
เอาแบบนี้ด้วย
ป้าบักอื้อเขาเจ้าแม่โพดโพคักเนี่ย
เอาเข้าเอาอยู่บ่ล่ะ
ฮะ
โอ้
กะเพราบ่นี่โอ้ต้นกะเพราตัวนี้ มื้อรุ่นต้องค่อยมาเบิ่งเอา
แล้วไปแยกกัน
เอาเลยบ่ พี่ได้ต้นหนึ่ง อืมพี่น้องกะเพรา
ใส่กระเป๋าไปดิอันนี้ใส่กระเป๋ากระเป๋า
อันนี้แยกออกติ
อืมมันหน่อยไหม
เออผัดกะเพราดิสุดเทือนแหละ
ใส่เบิดเลยเนี่ย
เนี่ย
เอาไปใส่ไว้
ต้นกะเพราเรา พอได้ผัดหนึ่งอยู่
ได้แล้วเนาะ
อืม
หอมมันมาเลยเลย
แล้วคาบอยู่นี่หมูเราเต็มตึงอยู่เนาะ
ใส่หมูเลยเลยนี่
ที่หมูใส่อัน หัวหอมใหญ่หน่อยเนาะ โอ้ยเข้าท่าเลยเพี้ยกะเพราเราไป
อุ้ยใส่กระเป๋าเสียไว้ได้แล้วนี่จำหนึ่งนี่
อืม กำนึงอะ
อ่า
เบิ่งพริกตัวบัดนี้โอ้
ลูกโดดลูกโดดลูกโดด
ป๊าดลูกโดดแม่พี่น้องครับลูกโดดบ้านเฮานี่นี่ขาวๆนี่เผ็ดจัดนี่ เผ็ดสุดเลย นี่
ตำหมักตัวใส่อันตำหมักตัวแบบพริกแห้งพริกแห้งสดก็ได้
อืม แข็งก็ได้สดก็ได้ โอ้โห
มันขึ้นมาแล้วก็เก็บลง เนี่ยมัน
อืม
หอม
งามเลยพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะบักพริกบ้านเฮาแหมเพิ่นเขาเจ้าก็ส่งพันธุ์มาแต่บ้านนะ อืมเบิ่งบ่าวนครพนมเฮาเก็บ บ่หมากแดงเล่นบ่
เอ้ย ตัวตัวละ อันนี้ตัวไม้แดง
โอ้ผักเตะหลายครับพี่น้องมื้อนี้ มะเขือเราก็ได้หลายล่ะเราสิเอาอิหยังอีกบ่นี่
เอาใส่บักทั่วเอาใส่บักทั่วจักหน่อย
เอาบักถั่วบ่ย่างเก็บบักถั่วโอ้ยพี่ น้องบักถั่วพุ่นน่ะ โอ้คืองามคักแท้ ถั่ว นี่ปลาถั่วเด้อพี่น้องนี่พุ่นน่ะ ยาวเหยียดไปเลยพูน ป๊าด
เอา
ได้ อะ
ไปเอาละ
พี่น้องครับก็ได้พอสมควรแล้วคลิปนี้พามาชมเดี๋ยวสิขอตัวเก็บบักถั่วเด้อครับบัดนี้ อืม เก็บบักถั่วสักหน่อยพอได้เอาไปผัดใส่หมูเอาไปตำจั่งซี้นะพี่น้องครับ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้